สอนวิธีเชิญเพื่อนให้มากดติดตามเพจของเราต้องทำอย่างไรบ้าง ให้แตะที่โปรไฟล์เพจของเราครับ ให้เราแตะไอคอนการตั้งค่าเพจที่เป็นจุด3จุดแนวนอน แตะเชิญเพื่อน ระบบจะขึ้นเชิญเพื่อนมาที่เพจโดยใช้โปรไฟล์ของคุณ แตะดำเนินการต่อ ระบบจะมาหน้าโปรไฟล์เพจอีกครั้ง ให้เราแตะการตั้งค่าเพจไอคอนจุด3จุดแนวนอน แตะเชิญเพื่อน รายชื่อเพื่อนเราสามารถเลือกทั้งหมด หรือสามารถติ๊กเลือกเพื่อนแต่ละคนได้ เลือกเสร็จ แตะส่งคำเชิญ และให้เรามาดูอีกหนึ่งวิธีที่ชอบใช้ แตะโปรไฟล์เพจ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาหาโพสต์ แตะตรงความคิดเห็น ให้เราแตะคุณและคนอื่นที่เข้ามาแสดงความรู้สึก ตรงนี้เราก็สามารถแตะเชิญได้เหมือนกันนะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ